สุดยอดรถครอบครัวขวัญใจมหาชนมือเดียวป้ายแดงไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลผ่อนเบาๆ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเข้าใหม่มาแล้วจ้า นี่เลยค่ะกับเจ้า Xpender Cross หนึ่งจุดห้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนการใช้งาน ยี่สิบเอ็ด นะคะ น้องกิ่งบอกได้เลยว่าเหมาะกับสายครอบครัวมากๆเลยนะคะ เจ้าของคนเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ มาพร้อมกับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ วันนี้น้องกิ่งมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคาถูกๆนะคะ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะเปรตผ่อนเบาๆ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถกับน้องกิ่งไม่ต้องใช้ตังค์เลยสักบาทค่ะน้องกิ่งรับผิดชอบให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนค่ะฟรีประกันภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และเพื่อความอุ่นใจนะคะน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปี มาชมรถกันต่อเลยค่ะกับเจ้า Xpender Cross นะคะ มาพร้อมกับสีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเทาค่ะ หน้ากระจังโครเมียมสุดหรูนะคะ เป็นสี black grey ค่ะแล้วมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับแม็กเดิมตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยาง มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ยางสภาพใหม่มากๆค่ะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ มาชมโครงสร้างกันต่อเลยนะคะเนี่ยค่ะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดอาร์คเดิมเรียงกันสวยๆแบบนี้เดิมจากศูนย์เลยนะคะ ซอกมุมเดิมๆค่ะ รอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์เดิมอยู่เลยนะคะ มาชมภายในกันต่อเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำกัดตัดกับสีน้ำตาลสุดหรูแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลของเขานะคะ สีดำสภาพเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยค่ะ ภายในของเขานะคะ สุดหรูมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับภายในนะคะ คอนโซลสีดำตัดกับสีน้ำตาลค่ะ มาพร้อมกับจอ Android นะคะ จอทัชสกรีนค่ะ นะคะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายเลยค่ะ เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ แอร์ระบบออโต้เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และเลขไมล์ของเขาค่ะ เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ เจ้าคันนี้มาพร้อมกับระบบ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆค่ะ มาพร้อมกับแอร์ทั้งหมดนะคะ สี่ช่องค่ะ แอร์เพดานสี่ช่องนะคะน้องกิ่งรับประกันเลยค่ะว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนนะคะ และเจ้าคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับจอนะคะเนี่ยค่ะ จอตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อกับจอด้านหน้าค่ะ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ดูการ์ตูนได้อย่างฉ่ำใจเลยค่ะ สภาพเบาะของเขานะคะ ใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ส่วนท้ายของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับท้ายเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆค่ะ ไฟเดิมจากศูนย์นะคะ สปอยเลอร์หลัง เดิมจากศูนย์เลยนะคะ เจ้าคันนี้ค่ะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ฝาท้ายเปิดง่ายเบามือมากๆค่ะ มาพร้อมกับระบบโช้คเดิมจากศูนย์นะคะ โครงสร้างเดิมจากศูนย์สวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถพับเบาะแถวที่สามค่ะเนี่ยค่ะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับลูกค้ากำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ในราคาประหยัดอยู่น้องกิ่งแนะนำคันนี้นะคะ สวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจไม่ต้องคิดนานค่ะ รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะเนี่ยค่ะพร้อมกับโครงสร้างเดิมๆนะคะ ด้านหน้าเดิมๆค่ะฝากระโปรงเดิมจากศูนย์เลยนะคะ รอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาค่ะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นระบบเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าขับดีขับเร็วประหยัดอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะน้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์และฟังก์ชันต่างๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปี ถ้าคุณลูกค้าอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ของเราค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ น้องกิ่งส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มีผลอนุมัติผ่านน้องกิ่งจะส่งรถสวยๆคันนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ